เราอยู่ที่ตลาดเทศบาล 5 เทศบาลนครนครราชสีมา เทศบาลนครนครราชสีมามีประชากรทั้งหมดประมาณ 120,000 คน มีขยะอินทรีย์เกิดขึ้นต่อวันมากกว่า 100 ตันต่อวัน หลายคนอาจจะสงสัยว่าขยะอินทรีย์คืออะไร ขยะอินทรีย์คือของเหลือทิ้งจากการบริโภคของคนและสัตว์นะครับ แต่ของบริโภคของคนและสัตว์ก็ตามในตลาดนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลผัก เนื้อสดต่างๆนี่นะครับ อินทรีย์สารทั้งหมดที่เราบริโภค ส่วนเหลือจากมันนี่แหละคือขยะอินทรีย์ครับ ปัจจุบันนี้ขยะของเทศบาลนครนครราชสีมานะครับ เกิดขึ้นประมาณวันละ 220 ตันต่อวัน เมื่อก่อนนี้ขยะทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลเนี่ยนะครับ เราจะใช้วิธีการฝังกลบบนพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 อนุเคราะห์ให้เราใช้พื้นที่สำหรับทำระบบจัดการขยะมูลฝอยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นระบบ landfill อย่างเดียว เราเอาขยะทั้งหมดเนี่ยเข้าไปใน landfill แล้วก็ฝังกลบทุกวัน แต่ว่าเนื่องจากว่าปริมาณขยะมูลฝอยของเรามีมากถึง 220 ตันต่อวัน คิดง่ายๆนะครับก็คือถ้าเรามากองรวมกันเนี่ยก็คือตึก 3 ชั้น 4 ห้องทุกวัน ฉะนั้นคุณคิดดูว่าตึก 3 ชั้น 4 ห้องทุกวันเนี่ยต้องใช้พื้นที่มหาศาลเท่าไหร่ในการจัดการมันต่อปี ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าทำยังไงตึก 3 ชั้นเนี่ยจะเหลือแค่ชั้นเดียว 3 ห้อง จากองค์ประกอบขยะเนี่ยจะเป็นขยะอินทรีย์ซะ 50% หรือประมาณ 110 ตันต่อวัน ตอนนี้เทศบาลนครมีแนวคิดว่าทำยังไงจะเอาจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่สุดของเราออกไป คือขยะอินทรีย์ซึ่งมีถึง 50% 50% เนี้เราจะทำยังไงกับมัน นอกจากมันเป็นขยะแล้วเนี่ยมันยังทำประโยชน์อะไรกับเราได้บ้าง ปัญหาหลักๆ 2 อย่างของการฝังกลบขยะรวม คืออย่างแรกก็คือใช้พื้นที่ในการฝังกลบเยอะ อย่างที่ 2 คือขยะออร์แกนิกหรือขยะอินทรีย์เนี่ยมันเกิดกลิ่นเหม็นของขยะเนี่ยเกิดจากขยะอินทรีย์พออินทรีย์ย่อยสลายแล้วมันก็จะเกิดก๊าซต่างๆ ซึ่งมีกลิ่นเหม็นแล้วก็มีผลกระทบกับสุขภาพ รวมถึงถ้าสมมติว่าเวลามีฝนตกเนี่ยน้ำชะขยะที่เป็นน้ำดำๆอ่ะส่วนมากจะเป็นขยะอินทรีย์นี่แหละครับที่ไหลไปทำให้ไปปนเปื้อนกับลำน้ำหรือมีผลกระทบกับชุมชนรอบข้าง ก็เลยเกิดแนวคิดที่จะทำยังไงจะเอาขยะอินทรีย์ ที่เป็นปัญหาเนี่ยออกมาใช้ประโยชน์ ฉะนั้นวันนี้เราจะพาไปดูว่าเทศบาลนครนครราชสีมาของเราจัดการกับขยะอินทรีย์ ตัวปัญหานี้ยังไงครับ
วิธีจัดการกับขยะอินทรีย์ที่เทศบาลนครนครราชสีมานำมาใช้ก็คือ การนำขยะอินทรีย์เหล่านี้มาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ โดยเริ่มจากการนำขยะอินทรีย์ทั้งหมดเข้าสู่เครื่องย่อยให้มีขนาดเล็กลง ก่อนส่งต่อไปยังบ่อหมักแบบไร้อากาศ โดยใช้เวลาหมักประมาณ 20-30 วัน ก็จะได้ก๊าซชีวภาพประมาณ 10,000-20,000 ลูกบาศก์ลิตรต่อเดือนสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนในการผลิตไฟฟ้าต่อไป ไฟฟ้าที่ได้นี้ส่วนหนึ่งจะนำมาใช้ในโรงกำจัดขยะทั้งหมด ที่เหลือก็ส่งขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ของเหลือที่ได้จากกระบวนการผลิตนี้ได้แก่ น้ำเสีย จะถูกส่งไปบำบัดอย่างถูกวิธีก่อนนำกลับไปใช้ใหม่ที่เครื่องย่อยขยะอินทรีย์ กากและตะกอนที่เหลือจากการหมักก๊าซชีวภาพ จะนำไปผลิตเป็นปุ๋ย เพื่อใช้ในการดูแลต้นไม้ของเทศบาลต่อไป
ประโยชน์ของมันหลักๆเลยก็คือว่าเราลดการร้องเรียนของชุมชนรอบข้างได้น้อยถ้าเทียบกับที่ผ่านมา ข้อต่อมาก็คือว่าเราได้ดึงตัวที่มีปัญหามากที่สุดน่ะไปใช้ประโยชน์แล้ว เราได้ลดปริมาณขยะที่เราจะจัดการน่ะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ส่วนเรื่องผลตอบแทนที่ได้รับ เช่นการขายไฟหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเนี่ยมันเป็นส่วนเสริมให้การดำเนินโครงการของเราเนี่ยมันใช้งบประมาณน้อยลง สิ่งที่เราตอบโจทย์นะครับคือถ้าผมทิ้งไปเลยมันก็เป็นศูนย์แล้วมันเกิดภาระ แต่พอผมมาใช้เนี่ยอย่างที่หนึ่งคือ ผม ลด ภาระทางสิ่งแวดล้อม อย่างที่สองผมได้ ผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ในโรงงาน ผมยังมีส่วนเหลือไปขายกับการไฟฟ้าได้ นะครับ ฉะนั้น พลังงานแม้แต่ นิดนึงที่เราทำได้หรือลดได้เนี่ยมันก็คุ้มค่ากับการที่ เราได้ทำมันครับ